สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่องไม่มีสาระนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับรหัส FC นะครับผมก็ FC ให้ผมมารีวิวรหัสให้หน่อยอะไรอย่างนี้ message มานะครับผมก็จัดให้เลยนะครับก็รีวิวให้เลยนะครับก็จะเป็นอยู่ที่เลเวล54นะ rank ก็ประมาณนี้เลยนะ heroic 18 ดาวนะครับผม ของ C4 นะแต่โหมดทั่วไปนี่เหมือนจะไม่ค่อยได้เล่นนะดูจากสถิติแล้วอะแทบไม่ได้เล่นเลย โอเคไปดูตัวละครนะครับมีโคโน่นะครับผมแหลมเลยแหลมเลยผมว่าผมจะเอามารีวิวอยู่ โอเคแล้วก็มียิงเพิ่มเลือดแล้วก็มีไฮยาโตะยิงแรงขึ้นนะครับผมมีลิงนะครับผมลิงเอาไว้เก็บสีนะบอกเลยผมชอบมากแต่ผมไม่มีนะฮะ <laughs> แล้วก็มี ตามนี้เลยนะครับ มีสายนอกหมอกด้วยอันนี้สายนอกหมอกแน่ๆโอเค โคโน่ผมถูกใจที่โคโน่แล้วก็ลิงเนี่ยแหละ โอเค ไปดูชุดนะครับผมชุดก็มีประมาณนี้เลย ก็มีสิ่งที่ผมที่ไม่เคยมีก็มีนะโอ๊ยอะไรเนี่ย โอ้โหรุงรังมากเลย ก็มีหัว เฮ้ยผมชอบหัวนี้วะ <laughs> โอเคก็มีหัวประมาณนี้เลยนะ การนี้ก็คือ ลายหน้า ชุดก็ตามนี้เลย ชุดถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับมัน ก็ไม่ได้เอาไปใช้หมดอ่ะเนาะ โอเคส่วนมากเขาจะชอบเอาชุดกล้ามมาเล่นกันนะเพราะอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ก็ประมาณนี้กางเกงก็มีประมาณนี้แหละนิดเดียว แต่ก็เยอะกว่าผมแหละ นิดแต่เยอะกว่าผมอ่ะ โอเค ต่อไปรองเท้านะครับผมรองเท้า เฮ้ยใครชนมาเนี่ย ก็ ชุดรวมก็มีประมาณเท่านั้นแหละ โอเค ผมจะไปเป็นตัวละครหญิงนะชุดก็ประมาณนี้เลย โอเค โอเคชุดก็ประมาณนี้เลย <coughs> อันนี้คือชุด น่าจะเป็นชุดแบบพวกกิจกรรมโอ๊ยอุ๊ยเด้งมากเลยอะอะไรครับเนี่ยเด็กดูเยอะ ก็ชุดประมาณนี้กางเกงก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ แล้วก็ อุ้ยมีซองส้มด้วย น่าจะสุ่มไม่ได้หรือเปล่าโอเค รีวิวหมดแล้วผมจะไปเล่นโคโน่ครั้งแรกของผมโอ้ มาดูสัตว์เลี้ยงก่อนลืมไป สัตว์เลี้ยงก็มีแพนกวินนะครับผมล้อไปดู รถนะครับผมท่าทางก็มีเท่านี้แหละ แฟชั่นสกายวิงไม่มีนะปลอดสะพายก็ โอเคมีทอแล้ว กระเป๋าประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ก็กล่อง นี่ก็ยานพาหนะ อันนี้ก็แอร์บอร์ดนะครับผม ร่มชูชีพ ขึ้นหลัง พวกรูปพวกนี้ผมไม่ต้องสนใจแล้วนะ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมาก โอเคไปดูอาวุธนะครับผมไปดูอัปเกรดปืนก่อน มี2ปืนเลยนะครับ มีUMP Booyah Day นะครับผมก็อัปเกรดนะครับผม แล้วก็มี XM8 นะครับผม Destiny นะครับผม ก็ยังเป็นเลเวล1นะ แต่ผมลองไปยิงแล้ว ไวมาก ยิงไวมาก โอเค skin มี M4A1 AK ก็มีประมาณนี้เลยผมว่าผมเอาอัตราในการยิงดีกว่า ลั่นเร็วดีกว่าลั่นเร็วดีกว่า damage นะผมว่า ทำสวมใส่ดีกว่า โอเค M14 ไม่ถาวรนะ สกาถาวรนะครับผม ฟาร์มาร์ท นี่ครับ XM8 Destiny นะครับผม ก็มีประมาณนี้เลย สวยดี N94 ตำนานนะครับผมผมเรียกว่าตำนานเลยดีไหมอ่ะจอเกาะเนี่ย โอเค SKS นะครับผม แล้วก็ SVD อุ้ย skin นี้เท่อะ มี M60 นะครับอุ้ยอันนี้เท่ว่ะ อันนี้เท่ แล้วก็ UMP ถาวรนะอัตราในการยิง2นะครับผม แล้วก็มีอุ้ย MP5 ถาวรนะครับผมบวก damage บวกระยะนะครับผม แล้วก็มี MP ไม่ถาวรนะ P90 ถาวรนะครับผม ปืนนี้นี่เมื่อไหร่มันจะกลับมาเนี่ย ทอมสันนี่ไม่มี skin นะครับผม โอเค ลูกซอง โอ้ยมีชักแม็กไว้ว่ะชักแม็กไว้เหลือ7 ชั่วโมงไง ไม่เป็นไรใส่ให้เขาไปเถอะ โอเค แล้วมีประมาณนี้เลย snipe ไม่มี ก็พกก็มีตามนี้เลย แล้วก็กระทะ โอเค ก็ตามนี้เลย โอเค ก็ โอเค ตามนี้เลยนะครับผม ก็ผมไปรีวิวกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ ก็มีมาซากิก็ไม่มีคนเลยอ่ะเอ้ยผมเจอ ผมจะไม่ยิงนะ ผมจะไม่ยิงนะ ยิงแม่งเลย ไม่โดนเลยนะ ไม่โดนเลย โอเค โอเค แต่ทำไมมันวิ่งเออมากเลยอ่ะ นี่ไหนอ่ะ เออเจอละเจอละเจอละ ผมจะไม่ยิงนะครับผม มันดูวิ่งเออมากเลยอ่ะ เหมือนบอทเลยอ่ะ เอ้ย บอทปะเนี่ย อะไรอ่ะ เอ้ามันย่อยผมด้วย ผมว่าน่าจะคนแหละ โอ้ยมันจับปืนนี่ผมกลัวเลยอ่ะ ผมหนีกัน ผมจะออกห่างๆไปก่อนนะครับผม แล้วมันตามผมมา มันจะยิงผมปะเนี่ย โอ้ยมันยิงผมอ่ะผมเอาเลยนะ โอ้ บอทอะไรยิงแรงขนาดนี้ โอ้ทำไมไม่ตายอ่ะเฮ้ยปูปะเนี่ย ทำไมยิงไม่ตายอ่ะ โอ้มันยิงผมเลือดเหลือแค่นี้ผมว่าไม่ใช่บอทละ ผมว่าไม่ใช่บอทอ่ะยิงโคตรแรงเลยแตก โปรไปเนี่ยแบบว่า กำลังเปิดโปรอะไรนะครับผม คือแบบผมงงมากเลยทำไมยิงไม่ตายอ่ะเข้าไป ผมว่ามันมากกว่า200อ่ะจริงๆเมื่อกี้ยิงไปมากกว่า200จริงๆ damage อ่ะ ผม ร้อยเลสโซนไปก่อน ผมรอเพื่อนมันแหละจริงๆอ่ะรอเพื่อนมันมา เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาคนนึง ผมไม่รู้ว่าตี้เดียวกันหรือเปล่านะ เฮ้ยผมเอาเลยนะผมเอาเลยนะ ขอแตก เฮ้ยเปิดโคโน่โคโน่เอา
Got than an alien device in what it did. He himself upon his wrist with secrets that it hid.
อุ้ยอุ้ยโคโน่บัก โอ้ โอ้ โอ้ใครก็ได้ส่งคลิปนี้ให้ส่งให้ GM กินเบนโตะทีอะไรครับเนี่ยโคโน่กลางทำไมเป็นแบบเนี้ยกลางให้ผีเหรอกลางมุ้งให้ผีเหรออะไรครับเนี่ยส่งให้ GM กินเบนโตะที ผมงงมากเลยอะไรครับเนี่ย